คุณพนิดา
ค่ะ มงคลสวัสดิ์สสสมุทรปราการของพรรคก้าวไกลค่ะ
ผมมักจะติดเรียกว่าเป็นสสแรป
ค่ะ
เพราะอภิปรายไปคราวก่อนตอนนั้นอภิปรายเรื่องตำรวจใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะใช่
ขอหยิบยืมอ่านพร้อมกันนะ
ได้เลยค่ะ
คือหลังจากรังสิมันต์โรมหลังจากประเสริฐจันทรรวงทองเสร็จสรรพก็เป็นคุณพนิดา อภิปรายในหัวข้อนิติธรรมเพื่อใครหัวใจไม่ใช่ประชาชน ก็ไล่เรียงโดยสรุปก็เกี่ยวข้องกับคดี ซึ่งคุณพนิดาเลือกที่จะใช้การเลี่ยงไปใช้คำคดีทางการเมือง ถึงแม้ว่ารายละเอียดของหลายคดี จะเกี่ยวข้องกับคดีความมั่นคง ซึ่งก็หมายถึง112นี่ก็มี
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ สาระสำคัญโดยรวม ก็มีการพูดถึง รัฐบาลชุดนี้ หาเสียงเอาไว้ยังไง ตอนที่หาเสียงเอาไว้รัฐบาลตัวพรรคเพื่อไทย เคยพูดเอาไว้ว่าเป็นกรณีที่ ถ้าเป็นรัฐบาล กระบวนการยุติธรรมขั้นต้นซึ่งหมายถึงชั้นตำรวจชั้นอัยการ สามารถจะดูแลและแม้กระทั่งการพูดถึงจะขอความเมตตาไปที่ศาล แต่ขณะนี้ กลายเป็นรัฐบาลชุดปัจจุบันภายใต้รัฐบาลนี้ คดีที่เกี่ยวข้องกับคดีทางการเมือง กลับพุ่งสูงขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้น สุดท้ายเนี่ย ก็บอกเลยนะฮะเป็นข้อเสนอเพราะเป็นการอภิปรายแบบเป็นข้อเสนอใช่ไหม คุณพนิดาระบุว่ามีกระโดมเม็ดแรกที่เริ่มต้นได้เลย ตั้งแต่วันนี้หรือตั้งแต่7 เดือนที่แล้ว
คือไม่ได้บอกให้นายกไปทำอะไรที่พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินนะคะไม่ได้ขอให้ท่านไม่บังคับใช้กฎหมายแต่ว่าบอกว่าขอให้ท่านทำในสิ่งที่เป็นปกติเป็นสากลเหมือนที่ท่านเคยให้คำมั่นสัญญากับประชาชนเอาไว้นั่นก็คือการขอให้นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำรัฐบาล ใช้อำนาจของฝ่ายบริหารปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมในขอบเขตที่ท่านทำได้ นั่นก็คือท่านต้องมีนโยบายไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เป็นด่านแรกของกระบวนการยุติธรรมรวมถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงว่าการคุกคามประชาชนต้องไม่มีการกลั่นกรองคดีต้องเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ต้องไม่ปล่อยให้มีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันมั่วหรือยัดข้อหาที่รุนแรงเกินจริงไม่ได้สัดส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจเคารพสิทธิในกระบวนการยุติธรรมคืนสิทธิ์ในการประกันตัวตั้งแต่ชั้นตำรวจ
และในฐานะฝ่ายบริหาร ยังเสนอ ว่าต้องมีนโยบายหรือสามารถมีนโยบายในชั้นอัยการได้ด้วย
ค่ะ
โดยอ้างอิงระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุด
ว่าด้วยการสั่งคดีอาญาที่จะไม่เป็นประโยชน์แก่สาธารณชนหรือจะมีผลกระทบต่อความปลอดภัยหรือความมั่นคงของชาติหรือต่อผลประโยชน์อันสำคัญของประเทศ
นี่
ค่ะ
ยกเป็นตัวอย่างคือสามารถใช้กระบวนการในเชิงบริหาร อาศัยมติคณะรัฐมนตรีเสนอไปที่อัยการได้ แล้วบางช่วงบางตอนคุณพนิดาก็อภิปราย ระบุว่าเดี๋ยวผมนึกก่อน กรณีการอะไรนะนึกนิดหนึ่ง ได้สัดส่วน ยกกรณีของแฟรงก์กับตะวัน กรณีขบวนเสด็จสมเด็จพระเทพ ข้อหาทีแรกก็คือเป็นการโต้เถียงกับเจ้าหน้าที่รัฐก็หมายถึงตำรวจ แต่ต่อมา คุณพนิดาตั้งข้อสังเกตว่าตั้งแต่นายก พบกับผบ.ตร.กับตำรวจระดับสูง
อืม
แล้วพูดว่าจะดำเนินการตามบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด หลังจากนั้น ก็ปรากฏว่าตำรวจตั้งข้อหา มาตรา 116 อันนี้เป็นข้อสังเกตที่พุ่งเป้าเข้าไปที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน
ค่ะ
ว่า ใช้กฎหมายไม่ได้สัดส่วนกับความผิดหรือการกระทำที่เกิดขึ้น และจนขณะนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้รับการประกันตัวออกมา นี่ยกเป็นตัวอย่างท่านผู้ชม